สวัสดีค่ะ ผู้ที่เป็นทาสแมวทุกท่านนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 192 นะคะ เรามาแนะนำน้องแมว3พี่น้องกันนะคะ ที่ดิฉันบอกไว้ว่าเป็นแมวบ้านนะคะ เขาจะอยู่ในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี้ยไม่เคยได้ใช้นะคะ ไว้สำหรับเลี้ยงน้องแมวอย่างเดียวเลยนะคะEP นี้ก็อยากจะแนะนำน้องๆทั้ง3ตัวนะคะ น้อง3ตัวเนี่ยเป็นลูกของเจ้านิน เจ้านินซึ่งเป็นแม่ของพวกน้องๆก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ น้องๆ3ตัวก็อยู่กันในห้องน้ำแล้วก็ ดูแลกันอย่างดี ตัวที่1น้องโอเลี้ยงนะคะ น้องโอเลี้ยงก็จะสีดำๆค่ะ เป็นน้องผู้ชายนะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็จะสีดำมีจมูกขาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาแสนซน เขาจะกินเก่ง แล้วก็ตัวจะอ้วนนะคะ น้องตัวที่2ตัวนี้เป็นตัวสุดท้องนะคะ ตัวนี้น้องโอลีฟค่ะ ตรงนี้น้องโอลีฟเป็นผู้หญิงนะคะ น้องโอลีฟก็จะรักสวยรักงามนะคะ ชอบทำความสะอาดตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ก็จะมีพี่ๆอะค่ะ มารักนะคะ พี่ๆก็จะแย่งกัน2ตัว ก็คือพี่โอเลี้ยง กับพี่โอเล่ จะแย่งกันมาเลียน้อง อันนี้คือพี่โอเล่ค่ะ พี่โอเล่ตรงนี้นะคะ เป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะ ก็เขาก็จะมองน้องเขา2ตัว 2ตัวที่เป็นผู้ชายอ่ะ ก็จะมีพี่โอเลี้ยงนะคะ ที่ ไปคอยเลียน้องโอลีฟนะคะ ก็จะแย่งกัน พี่โอเล่ก็จะไปเลียน้องโอลีฟเหมือนกัน 2ตัวนี้ก็จะแย่งกัน น้องโอลีฟก็เลยรำคาญค่ะ เขาจะร้องออกมานอกห้องนะคะ บางวันไปนั่งอยู่หน้าห้องเขาอะค่ะ เขาก็จะร้องให้ส่งเสียงให้เปิดห้องออกมาปล่อยให้เขาออกมาข้างนอกนะคะ เด็กอะไรคะ ฮะ ชื่ออะไรอ่ะหนูอ่ะ หนูชื่อโอลิฟค่ะ หนูมีตำหนิที่ตาของหนู หนูจะมีหยด น้ำลงมานิดนึง นี่คือสัญลักษณ์ของหนู หนูนี่คือโอเลี้ยง โอเลี้ยงอ้วนเลยนะ โอเลี้ยงครับ โอเลี้ยงครับ โอ้โห โชว์ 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 โชว์ครับ โอเลี้ยงโชว์ครับลูก โชว์ใช่ไหม ผมชื่อโอเล่ครับ โอเล่ครับ โอเล่ครับ เป็นยังไงครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับ นอนสบายเลยใช่ไหมอ่ะ หนาวไหมครับ ฝนตกทั้งวันเลยนะ ฝนตกทั้งวันเลย ใครลงมา ใครลงมา ใครลงมาครับ ดูโอเลี้ยงสิ โอเลี้ยง โอลิฟลงมาข้างล่างเลย โอลิฟลงมาข้างล่างเลยจ้า <laughs> น่ารักจังเลย ฝนตกมากเลยนะครับ แม่มาลำบากมากเลย รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ หนูนอนสบายเลย เจ้าโอเลี้ยง โอเลี้ยงนอนสบายเลยครับ โอเลี้ยงครับ อะ อะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะครับ เสียงอะไรครับ มองเหรอครับ ว่าไงครับ วันนี้ไปเที่ยวไหนบ้างครับ ออกข้างนอกบ้างหรือเปล่าครับ โอเล่ครับ ออกข้างนอกไหมครับ อ๋อ ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ผมเฝ้าแต่ห้องเลย ผมเฝ้าห้อง ผมดูความเรียบร้อยอยู่ครับ ดูความเรียบร้อยของบ้านนะครับ ว่าใครจะเข้าจะออกบ้าง ใครมาหาบ้าง วันนี้เหตุการณ์เป็นปกติครับ ไม่มีสิ่งใดนะครับที่น่าเป็นห่วง ผมเฝ้าบ้านทุกวันเลยครับ โอเลี้ยง อ๋อ โอเลี้ยงอยู่นี่เอง โอเลี้ยง ว้าว ดูเขานอนสิ ดูท่าเขา นี่ ท่าเขา นอนหงาย นอนหงาย ไม่ห่วงภาพพจน์เลยนะ ดูสิ โป๊หรือเปล่า ห่วงภาพพจน์ตัวเองด้วยสิ หนูล่ะ <laughs> โอลิฟคะ โอลิฟ ว่าไง โอลิฟ โอลิฟขา คุยกับพี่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  ป้าป้านะนะอาอาบ้างสิคะ พี่พี่อยู่ไหน อ๋อ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออลิสค่ะ หนูรักสวยรักงามนะคะ หนูชอบเสริมสวยค่ะ พอดีว่าพี่น้องของหนูอ่ะมีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลย วันดีคืนดี พวกพี่ๆของหนูอ่ะชอบแกล้งหนู หนูก็เลยไม่ชอบอยู่ในห้อง หนูชอบออกนอกห้อง หนูก็จะร้องเรียกส่งเสียง ให้เปิดประตูให้หนูออกไปอยู่นอกห้อง เพราะพี่ๆของหนูชอบแกล้ง พี่ๆของหนูก็มีพี่โอเลี้ยง เห็นไหม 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 พี่โอเลี้ยงมาแกล้งอีกแล้ว พี่โอเลี้ยงดูดิ ดูดิ ดูดิ <laughs> มาแกล้งน้องอีกแล้ว เนี่ย ดูเขา ดูเขา ช่วยน้องเขาเสริมสวย นี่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  นี่ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้นะ อะ เดี๋ยวพี่ช่วย โอเลี้ยง โอเลี้ยงครับ ช่วยน้องโอลิฟเหรอครับ ลงไปนอนแล้วค่ะ น้องโอลิฟค่ะ น้องเสริมสวยเหรอคะ น้องอยู่ในห้องสบายไหม สบายดีไหมคะ สบายดีนะคะ น่ารัก ไหนอะพี่โอเลี้ยงอะ นี่ พี่โอเลี้ยงอยู่นี่ พี่โอเลี้ยงก็จะเป็นหนุ่มสุดหล่อ สุดหล่อของห้องนี้เลย กินเก่งตัวอ้วน ตัวอ้วนขี้เล่นด้วย น้องโอลิฟก็เป็นสาวสวยนะคะ สาวสวยของบ้านนี้นะคะ บ้านนี้จะมีอยู่3ตัวนะคะ แม่ของพวกหนูหนูชื่อแม่นินค่ะ แม่นินเสียชีวิตไปแล้วนะคะ แม่นินผู้น่าสงสารนะคะ แม่นินแก่ แม่นินก็เลยกินไม่ได้นะคะ แม่นินก็คือเจ็บปากนะคะ ฟันก็ออกมานะคะ เคี้ยวอาหารไม่ได้ กลืนอาหารไม่ได้นะคะ แม่นินก็กินอาหารได้น้อย นี่ นี่ <laughs> โอเล่ โอเลี้ยง โอเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย ทำอะไรอะครับ อ๋อ จะปีนตรงโน้นแล้ว โน่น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 ไปอยู่ตรงโน้น เห็นไหมอะเด็กๆ จะอยู่ในห้องนะคะ ห้องเนี้ย เป็นห้องที่ทำความสะอาดนะคะ ไม่เคยใช้เลยค่ะ เพราะว่าปล่อยให้น้องแมวอยู่นะคะ น้องแมวก็จะอาศัยอยู่3ตัว ก็คือ น้องโอเลี้ยงเนี่ย ตัวเนี้ยน้องโอเลี้ยง ตัวนี้ก็ น้องโอลีฟค่ะ ตัวนี้ก็น้องโอเล่ค่ะ น้องโอเล่น่ารักไหม ดูตาเขาสิ สงสัย ดูเขาจ้อง เอ้ย สงสัยอะไรครับ สงสัยเหรอครับ เอ้ย จมูกน้องเป็นอะไรอะครับ จมูกน้องเป็นอะไรครับ หืม ผมไม่ได้เป็นหวัดหรอ แต่จมูกเปียกตลอดเวลาเลยนะ ใช่ไหมครับ จมูกผมเปียกตลอดเลย นี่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  ดูเขาเสริมสวยเขาล่ะ เอ๊ะ เสริมสวยอยู่ตลอดเลย โอเล่ครับ โอเล่เสริมสวยเหรอครับ ไม่ใช่โอเล่นี่นา น้องโอลิฟต่างหากล่ะ น้องโอลิฟขา โอลิฟขา สวัสดีท่านผู้ชมเลยเร็วลูกเร็ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อโอลิฟนะคะ หนูชอบเสริมสวย หนูว่า หนูจะบอกแม่ว่าพาหนูไปเกาหลีหน่อย หนูจะไปโม่หน้าตัวเอง โม่ให้หน้าขาวกว่านี้ หนูจะแต่งตัวสวยๆ หนูจะไปเดินแบบ น้องโอลิฟบอก <laughs> น้องโอเล่อะครับ น้องโอเล่ไม่สนใจใครเลยเหรอครับ โอเล่ครับ โอเล่ครับ สนใจหน่อยสิครับ โอเล่ครับ โอเล่ครับ โอเล่ไม่สนใจเลยเนี่ย หืม โอเล่ไม่สนใจ โอเลี้ยงครับ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศที่น้องๆอยู่ในห้องนะคะ ห้องที่ดิฉันบอกไว้เมื่อวานว่าเป็นห้องน้ำที่ไม่เคยใช้ ปล่อยห้องนี้ให้น้องอยู่กัน3ตัวนะคะ น้องที่เป็นลูกของแม่นินนั่นเอง น้องๆก็จะอยู่กันห้องข้างในเนี่ยนะคะ เป็นห้องที่เย็นหน่อยไม่ร้อนนะคะ เวลาเข้าไปก็เย็นเพราะว่าจะมีพัดลมดูดอากาศนะคะ น้องโอเล่ก็จะคอยดูน้องอยู่นะคะ น้องโอลิฟก็จะแต่งเนื้อแต่งตัว น้องโอเล่ก็จะเงียบๆเฉยๆนะคะ ก็คล้ายๆกับทางนี้ก็จะเป็น ใครเงียบๆเฉยๆ เอสเม่ค่ะ จะเงียบๆเฉยๆนะคะ น้องเอสเวิร์ดก็คล้ายๆกับ เจ้าโอเลี้ยง เพราะจะแสนซนนะคะ ส่วนน้องโอลิฟเนี่ย ก็จะแบบ ก็ปกติของเขาอะค่ะ เขาก็จะเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงตัวเดียวนะคะ ผู้หญิงก็ อย่างว่าแล้วค่ะ รักสวยรักงาม เนี่ย พี่โอเล่ สังเกตดูว่าจะได้ยินเสียงฝนตกอยู่ตลอดเลยนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ออกจาก ที่ทำงานมาก็ฝนนะคะ ท่วม ระหว่างทางที่อยู่รอบๆที่ทำงานเนี่ยจะเป็นทะเลหมดเลยนะคะ สายถนนเส้นไหนเส้นไหนนะคะ รอบบริเวณที่เราจะออกจากที่ทำงานนะคะ จะเป็นน้ำที่เป็นทะเลไปเลยค่ะ จะไม่เห็นเดินไปทางไหนก็ตกหลุมตกบ่อแล้วก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้ก็อันตรายมากนะคะ ก็เพื่อนๆที่ขับรถขับรากัน หรือว่าเดินทางระหว่างฝนตกนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันนะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตกหนักทุกวันเลยค่ะ จะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ แล้วก็ถ้าฝนตกหนักๆนะคะ รถ จะเสียหายได้ เพราะฉะนั้นก็ดูสถานการณ์นิดนึง ถ้าฝนตกหนักก็ไม่ควรที่จะขับรถไปนะคะ หรือว่าเอารถออกมานะคะ ควรจะจอดรถไว้ที่ทำงาน หรือว่าจอดไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ใช้รถโดยสารไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารถเรา เดินทางไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้น คุ้มนะคะ เราควรที่จะนั่งรถแท็กซี่ไปดีกว่านะคะ เขาว่าเสียน้อย เสียยาก เสียมาก เสียง่าย ก็จริงค่ะ ควรที่จะนั่งรถแท็กซี่ไปดีกว่า เอารถเราออกไป เพราะถ้าเอารถเราออกไปอาจจะเสียนะคะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ที่เจอกับตัวเองมาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าในการเดินทางในกรุงเทพเนี่ย จริงๆอะ รถโดยสารที่เป็นรถสาธารณะอะค่ะ มี ช่วงที่โควิดเนี่ยค่ะ มีไม่มาก แต่ตอนนี้นะคะ รถก็กลับมาออกมาวิ่งเหมือน คล้ายๆจะเหมือนเดิมแล้วนะคะ รถที่เคยวิ่งแล้วก็หยุด บริการไปสักพักหนึ่งกลับมาวิ่งเหมือนเดิม แต่ในขณะที่มาวิ่งเนี่ย ตอนเนี้ยก็ไม่ได้วิ่งเหมือนปกติเหมือนกับตอนที่ไม่มีสถานการณ์โควิด ก็มันก็ มาวิ่ง ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังพอมีอยู่ ถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ระมัดระวังนะคะ ในการเดินทางในการใช้ชีวิต แล้วก็ระมัดระวังเรื่อง สถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ ยังไงก็ขอโปรดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ EP หน้าจะเป็นอะไรต่อไปโปรดติดตามกันนะคะ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องโอเลี้ยงครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ สวัสดีครับ น้องจะนอนแล้วครับ เดี๋ยวน้องนอนโชว์สักหน่อยนะครับ ดูน้องนอนสิ น้องโชว์ท่านผู้ชมผู้ฟังแล้วครับ น้องจะนอนแล้วครับ นะครับ น้องโอเล่ก็เหมือนกันครับ น้องจะนอนแล้วครับ สวัสดีครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะมาบ่อยๆนะครับ นะครับ ครับผม น้องโอเล่ครับ น้องโอเล่ก็จะเงียบๆนะครับ น้องไม่ค่อยยุ่งกับใครเลย น้องก็จะเรียบร้อยนะครับ ลาด้วยน้องโอเลี้ยงกับน้องโอลิฟค่ะ ดูน้องโอเลี้ยงสิคะ เนี่ยน้องโอลิฟนะคะ ลาท่านผู้ชมก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good night ครับ Good night ครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ ผมน่ารักไหมครับ ถ้าผมน่ารักอย่าลืมติดตามผมด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ